สวัสดีครับ บ่าวบอมคนมักรถครับ โอ้ บุกงานขุดลอกครับ บ้านหนองจันนะครับ งานขุดลอกหนองจัน อยู่อำเภอศรีวิไลครับ จังหวัดบึงกาฬ เมื่อกี้นั่งรถแอร์เย็นฉ่ำมาแล้วครับ ลงมาถ่ายข้างล่าง มาดูบรรยากาศครับข้างล่างบ้าง ดูการทำงานของเครื่องจักรครับ แมคโครนะครับ นี่ขอบคุณครับเสี่ยมอสนะครับ แอร์เย็นฉ่ำเลย <laughs> เอามารับแสงแดดบ้างครับ คันนี้เป็นแคทนะครับ 320D2 ครับ ทีมงานเทียนวิไลครับ ตักดินนะครับ ใส่ 10 ล้อ victor500 ครับ เครื่อง 260 นะคันนี้ แกะมา 4 ปีครับคันนี้ แมคโคร 3 คันครับ อันนี้เป็นโคมัสุครับ PC 200 ครับ อีกคันหนึ่งก็จะเป็นแคทนะครับ นู่นครับ งานขุดลอกครับ ใหญ่มากครับ หนองจัน เป็นดินเหนียวครับ ข้างล่าง แล้วก็มีแบบดินดำๆนะครับ เป็นขี้ตมนะครับ โอ้ ใส่เยอะนะนี่ โอ้ เต็มแล้วครับ ไปเลย โอ้ ออกตัว สุดยอดครับ แรงจัดเลย 260 นะ มาครับ นี่ใจสั่งมา ทีมงานเทียนวิไลครับ อีกหนึ่งคันนะ โอ้ รถเยอะครับ มาดูทีมงานเทียนวิไลก่อนครับ อยู่กับเจ้าแคท 320D2 นะครับ ข้างบนจะเป็นดินออกดำๆหน่อยครับ ข้างล่างก็จะเป็นดินเหลือง แล้วก็เป็นดินแดงครับ เป็นดินเหนียวครับข้างล่าง ต้องตักเอาน้ำใส่ด้วยนะครับนี่ <laughs> ไม่งั้นนี่ติดกระบะแน่นอนครับ เอาทั้งดินทั้งน้ำครับ <laughs> รถดำนี่ โอ้เร็วจัดครับ เร็วดีอยู่นะ ทีมงานเทียนวิไลนี่มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยครับ คนขับ10 ล้อ โอ้ เสียงลมครับ ดูบรรยากาศครับ งานขุดลอกครับหนองจัน นะครับนี่ บรรยากาศครับข้างล่าง อยู่ข้างล่างบ่อเลยครับนี่ แมคโคร3ตัวครับ10 ล้อเป็น10ครับ โอ้เต็มแล้วครับเอามาดูการออกตัวของ ฮีโน่ victor500 กันหน่อยโอ้ ออกตัวแบบนิ่มๆครับ โอ้รถไถครับรถไถก็มี โอ้ โหดจัดครับคันนี้ ฮีโน่500โอ้ มา โอ้ เสียงโหดนะวะ ไปแล้ว <laughs> บรรยากาศครับงานขุดลอก หนองจันนั่นนี่ เดก้าครับ FXZ 270นั่นนี่คันนี้ ฮะ บ่าวบอมคนขับรถ
ฮะ
บ่าวบอม
บ่าวบอม
บ่าวบอมคนขับรถ
บ่าวบอม
ใช่ โอ้ มาแล้วครับน้องมอส ทีมงานเทียนวิไลครับ มาดูโคมัสุบ้างครับ รถมาจากจังหวัดขอนแก่นนะครับนี่อำเภอบ้านฝางครับคันนี้ PC 200 รุ่น 8 ครับโคมัสุนะครับ ตักดินใส่เดก้าครับ 10 ล้อ โอ้ ตรงนี้ดินขึ้นดำแท้ ดินดำครับ โอ้ มีแต่ขี้ตมต้นนี้ไหม เป็นขี้ตมครับเยอะส่วนนี้นะ มุมนี้ โอ้ ขี้ตมล้วนๆเลยตัวนี้ มาดูการทำงานครับ ของเจ้าโคมัสุนะครับ PC 200 รุ่น 8 ยืนอยู่ข้างๆกันเลย กับ 320 D2 ครับ เอาจุดนี้จะเป็นขี้ตมครับ เยอะส่วนใหญ่นะ เป็นขี้ตมครับ จุดที่เจ้าแคทขุดอยู่ก็จะมีดินเหลืองครับ ใส่เยอะไม่ได้เนาะขี้ตม